เช่นความปลอดภัยการตรงเวลาแล้วก็เรื่องของเนี่ยครับ
คือทั้งในส่วนของ
มลภาวะมันมีกลิ่นมีอะไรฮะ
สินค้าและก็คนเนี่ยนะครับถ้าเอาในเรื่องของตัวรางก่อน
ครับ
นะครับต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยทรุดโทรมมากนะครับบางแห่งก็ไม่ได้ปรับปรุงมา หลายสิบปี
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหานะฮะทำให้รับน้ำหนักได้น้อยบ้างนะฮะความเร็วนี่ก็ เรียกว่าสูงสุดเนี่ยยังหลักสิบกันอยู่
นี่ครับมีคำพูดถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ย
นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นปัญหานะครับแล้วก็ในแง่ของการ ในแง่ของคนที่เดินทางนะครับก็
ครับ
ที่ขณะนี้ไทยเข้มแข็งมาทำเนี่ยคงไม่ได้เฉพาะเรื่องรางนะครับแต่ว่าเรื่องของความ สะดวกสบายนะซึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องตัวรถไปจนถึงเรื่องของสถานีนะครับโดยเฉพาะสถานีเนี่ยก็จะปรับปรุงให้มีความสะอาดสวยงามนะครับบางแห่งก็ควรจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บางแห่งก็อาจมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรนะฮะเช่นทางใต้ อันนี้ก็จะอยู่ในแผนของไทยเข้มแข็งทั้งหมด
ยังจะอนุรักษ์รถไฟชั้น
นะครับ
3 ที่มีเบาะแข็งๆแบบนี้ open air แบบนี้หรือว่าจะติดแอร์ให้มันสะดวกสบายกว่านี้ครับ
ผมว่าจริงๆตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับปรุงด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนที่บอกว่าจะติดแอร์ทั้งหมดหรือเปล่าก็คงยังไม่ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็มาตรการของรัฐบาลในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็ยังเป็นการมีรถไฟที่เราใช้ว่าเป็นบริการเพื่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นรถไฟฟรี
นี่รถไฟฟรี5มาตรการของรัฐบาลเนี่ย
นะ ใช่ครับ แล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนอกเหนือจากในส่วนของรถไฟเองแล้วเนี่ยนะครับในแง่ของการเดินทางของพี่น้องประชาชนเนี่ยในส่วนของขนส่งทางบกเขาก็จะทำในเรื่องการปรับปรุงสถานีขนส่งทั่วประเทศด้วยนะฮะแบบเดียวกันนะครับให้เกิดความสะดวกสบายเกิดความสะอาดครับ
ครับ ครับ การลงทุนในโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยว่าจะมีการลงทุนทั้งราง
ครับ
ทั้งโบกี้ที่จะนำมาขนส่งสินค้าแล้วก็นำเข้าหัวรถจักรใหม่ๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คืออย่างตัวรางเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่าจะมีการปรับปรุงนะฮะของเก่านะฮะที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมและมีการเรื่องของการที่ทำให้เพิ่มการรับน้ำหนักให้ได้เพิ่มขึ้นนะฮะความเร็วก็จะให้เพิ่มขึ้นนะครับคือจากเดิมรู้สึกเร็วสูงสุดประมาณ80เนี่ยก็จะเป็นสัก 120นะฮะแล้วก็
120 ครับ
จะมีเส้นทางสำคัญที่จะต้องทำเป็น ที่ใช้คำว่าทางคู่นะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นทางเดียวอยู่
รถไฟรางคู่ครับ
นะฮะมันก็จะมีปัญหาเรื่องการสับหลีกเรื่องอะไรต่างๆทำให้เกิดความล่าช้าด้วยนะครับทางคู่เนี่ยก็จะทำในส่วนของ ฉะเชิงเทราไปที่แหลมฉบัง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำในส่วนของ เส้นตรงนี้ขึ้นไปที่แก่งคอยนะฮะซึ่งก็จะทำให้รถไฟที่มาทางเหนือทางอีสานสามารถลงไปถึงแหลมฉบังได้นะครับมีความรวดเร็วมากขึ้น นะครับแล้วก็การปรับปรุงเส้นทางที่ว่าจะรับน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำเขาเรียกว่าเป็นระยะที่5ระยะที่6นะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปทางอีสานนะครับทางบัวใหญ่นะครับออกไป แล้วก็ขณะเดียวกันที่ผมเคยพูดไว้ว่าเราเองต้องคิดแล้วเรื่องการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะมีอีกส่วนหนึ่งนะซึ่งกำลังไปดูในแง่ของความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับทางเหนือก็ขึ้นไปออกทาง เพื่อไปเชื่อมกับเชียงของ
ครับ
นะต่อขึ้นไปถึงจีนทางอีสานเนี่ยขณะนี้เราทำจากหนองคายข้ามแม่น้ำโขงไปแล้วนะก็จะไปต่อเพิ่มเติมในส่วนที่ลาวนะครับ แล้วก็มองในเส้นทางของตรงมุกดาหาร นะฮะเพราะว่าอันนี้จะมาเชื่อมโยงที่เขาเรียก East West Corridor
ครับ
นะฮะคือทางตะวันออกตะวันตกเนี่ยแล้วก็ไปที่ อุบลนะครับเราก็มีอยู่นะก็จะออกไป แล้วก็มาทางที่จะไปต่อกับทางกัมพูชานะครับก็ตรงอรัญประเทศนะครับ ส่วนทางใต้เนี่ยก็จะต้องมองการเชื่อมลงไปทางใต้ด้วยทั้งที่สุไหงโกลกแล้วก็ที่ ประดังเบซา
เส้นทางที่ไปทางใต้เนี่ย
และตะวันตกก็ไปทางการนะฮะ
ไปทางใต้นี่มองเรื่องการรักษาความปลอดภัยยังไงครับ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับตั้งแต่ตัวสถานีไปจนถึง เรื่องรั้วเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่ จะช่วยให้มีความมั่นใจกันมากขึ้นครับ
แล้วความปลอดภัยระหว่างรถไฟกับรถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยจะดูแลยังไงฮะ
ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า เราจะสังเกตเห็นว่าจุดตัด
ครับ
นะฮะเยอะมาก นะฮะ ในกรุงเทพเองจุดตัดก็เป็นปัญหาหนึ่งในเรื่องของ
ทำให้รถติด
รถติดนะครับผมคิดว่าวันข้างหน้าเองเนี่ยเราจะต้องพยายามให้รถไฟเนี่ยวิ่งเข้ามากลางเมืองน้อยลงถ้าหากว่าโครงข่ายรถไฟ ลอยฟ้ารถไฟใต้ดินเนี่ยมีสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็สถานีหลักๆก็จะเริ่มกระจายออกไปนะฮะอย่างเช่นบางซื่อหรืออะไรต่างๆนะครับบอกว่า
พอถึงชุมชนข้างทางรถไฟแล้วเนี่ยจะปรับปรุงทัศนียภาพอย่างนี้ยังไงบ้างครับหรือว่าจะ
ครับ ก็ในส่วนชุมชนก็ต้องมีการบริหารจัดการอยู่ตลอดเวลานะครับจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามก็คือว่า
ครับ
จะให้มีการบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ตัวการทำรางก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะการวิ่งรถก็ส่วนหนึ่งก็การบริหารในส่วนของทรัพย์สินเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าขณะนี้ก็ กำลังทำงานร่วมกับสหภาพอยู่ว่าทำยังไงให้รูปแบบเขามั่นใจหน่อยว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะไปขายเอกชนอะไรเขามีความกังวลตรงนี้นะฮะเราก็เชิญมาคุยกันอยู่ขณะนี้แต่หลักจริงก็คือถ้าเราแยก3ส่วนนี้ออกจากกันเนี่ยการบริหารจัดการในทุกส่วนเนี่ยมันน่าจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับท่านนายกลองมองดูดิฮะ
นะครับ
ชุมชนแบบนี้ รถไฟผ่านประจำเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนไม่คุ้นเคยเนี่ยรถไฟอาจจะมาแล้วเขาอาจจะเกิดอันตรายได้
คือผมเนี่ยความจริงแล้วผมก็เป็นผู้แทนราษฎร
ครับ
นะฮะพื้นที่เดิมก็มีเคยมีอยู่ที่ว่าเป็นชุมชนทางรถไฟเนี่ยก็ต้องยอมรับก็เป็นเรื่องของปัญหาที่อยู่อาศัยนะฮะเหมือนกับที่
ครับ
2-3 อาทิตย์ก่อนไปคุยเรื่องว่าบ้านมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็ต้องทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาซึ่งกันและกันทีนี้กลับไปเรื่องจุดตัดเนี่ย นอกเหนือจากในเมืองแล้วเนี่ยในชนบท นะครับก็เยอะ
ครับ
นะฮะและก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อย
ใช่
นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเริ่มจากที่เรียกว่าไม่ถูกต้องอ่ะทำกันเองอ่ะเกิดขึ้นมานะฮะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่า
ครับ
ถ้าจะถึงขั้นที่ว่าในทุกจุดตัดเนี่ยเราจะสามารถทำทางข้ามทางลอดอะไรต่างๆเนี่ยคงจะยังยากอยู่นะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการจะมีไม้กั้นมีการเตือนเนี่ยอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับไม่งั้นก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ <laughs> ประชาชนครับ
อย่างมาก เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
<laughs>
<laughs> มันคงเห็นกล้องเยอะมั้งครับ
ทีนี้ครับท่านนายกครับ มาถามเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง เหมือนกับว่า ท่านนายกมาเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เหมือนกับคนหนึ่งที่เป็นดาราที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งฮะท่านนายกคุ้นเคยกับชีวิตแบบนี้ยังฮะ ชีวิตแบบนี้คือวันนี้ยังเคอะเขินอยู่หรือเปล่าที่
เอาว่าทำใจได้กันแล้วกัน
ฮะ
ทำใจได้
ทำใจได้นะ
นะครับก็คือ มันก็อาจจะมากับยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยครับ
ครับ
ตอนที่ผมเข้ามาตั้งใจเป็นนักการเมืองก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยอมรับตรงๆเป็นเรื่องเดียวที่คิดว่าไม่ได้ศึกษาเตรียมตัวมาก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็โดย นิสัยส่วนตัวก็
<laughs>
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยชอบนะ
ยอมรับฮะยังมีเขินอยู่
ยังเก้อเขิน ครับ
ครับแต่ว่าก็เข้าใจนะฮะเป็นบุคคลสาธารณะ นะฮะก็ต้องยอมรับสิ่งนี้ครับ
แล้วมีคนชื่นชมเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีนักการเมืองอายุน้อยที่เป็นคนเก่งอย่างเงี้ยครับท่านนายกรู้สึกกับคำชื่นชมแบบนี้ยังไงฮะ
<laughs> คือ ในแง่หนึ่งก็มีเรื่องของความคาดหวัง ความคาดหวังนี่ก็มีทั้งสองด้านนะครับด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่าแสดงว่าคนเขาก็ยังฝากความหวังไว้กับเรานะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นแรงกดดันเหมือนกัน
ครับ
บางทีเราก็รู้เลยว่า ปัญหาอุปสรรคที่เราเผชิญอยู่เนี่ย จะทำให้สมกับความคาดหวังของเขา
ครับ
ได้อย่าง ที่เรียกว่าเต็มที่เนี่ยคงจะเกิดขึ้นได้ยากนะแต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ธรรมดาครับเป็นสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ
ครับ 6 เดือนแล้วนะครับท่านนายกแถลง ผลงานไปก็แล้วท่านนายกรู้สึกว่าผลงานที่โดดเด่นที่สุดของรัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมเนี่ยยังไง
ผมว่าในส่วนของ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
<coughs> จุดที่น่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดก็คือสิ่งที่หลายคนเคยสัญญานะรวมทั้งพวกผมด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยได้ทำกันและเราได้ทำสำเร็จแล้วนะสำคัญที่สุดคือเรื่องเรียนฟรีนะฮะเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับแล้วก็แถมเรื่องอสม.เข้าไป นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
คิดว่า
พูดกันมานาน
ครับ
นะครับแล้วเรามาทำในช่วงที่ความจริงเนี่ยเศรษฐกิจ ประสบวิกฤตด้วยนะก็เลยเป็นเรื่องทั้งการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่กำลังวางรากฐานนะฮะคือต่อไปนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลใครก็ตามเข้ามาเนี่ยไม่ต้องพูดกันแล้วเรื่องเรียนฟรีไม่ฟรีนะฮะต้องเดินหน้าทำตรงนี้ต่อไป
แล้วเรื่องไหนโดนใจชาวบ้านที่สุด
ผมคิดว่าเราคงต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะครับดูจากผลสำรวจหลายอันก็ตรงกันคือเรื่องเรียนฟรี
ฮะ ครับ เรียนฟรีโดนใจที่สุด
นะซึ่งผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับอนาคตลูกหลาน
ครับ ส่วนเรื่องปัญหา จะแก้ยังไงครับสำหรับเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องการเมืองอันไหนก่อนอันไหนหลังยังไง
มันเลือกไม่ได้แหละครับมันต้องแก้พร้อมๆกันไปนะฮะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็ซ้ำเติมปัญหาการเมืองการเมืองไม่ดีก็เป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลยครับที่จะมานั่งเลือกว่าวันนี้จะทำเรื่องนี้ก่อนเรื่องนั้นก่อนนะต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน
แล้วอันไหนหนักใจมากกว่ากันครับ
ถ้าถามผมผมก็หนักใจเรื่องการเมืองมากกว่า นะเหตุผลก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นปัญหาที่มันเป็นจะเรียกว่าปรากฏการณ์ในเชิงธรรมชาติในเชิงระบบของมันนะฮะเราก็มีมาตรการในการแก้ไขเรามีการประเมินนะครับแต่ว่าการเมืองเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งเป้าหมายของเขาก็คือว่าทำยังไงไม่ให้การเมืองมันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าต้องต่อสู้ก็ใช่นะฮะแต่ว่า บนหลักการที่เราพยายามให้เกิดความสมานฉันท์เนี่ยก็จะทำยังไงที่จะให้มันเบาลง
ครับ สีเหลืองสีแดงแล้วก็ เรื่องของคดีเรื่องของตำรวจเนี่ยมันจะลงตัวยังไงฮะ
และความลงตัวก็ต้องอยู่ที่ความตรงไปตรงมาซึ่งผมก็ย้ำกับเจ้าหน้าที่ตลอด นะครับแต่ว่า แม้ในเรื่องกฎหมายเนี่ยทุกคนก็ทราบดีนะครับ มีกี่คนก็เท่านั้นความเห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเคารพกระบวนการนะครับเพียงแต่ว่าตรงไหนที่เกิดความไม่เป็นธรรมตรงไหนที่มีความไม่สบายใจว่ามีการเข้าไปแทรกแซงมีการทำอะไรที่ มันไม่ถูกไม่ต้องในการใช้อำนาจเนี่ยผมก็มีหน้าที่ที่คอยติดตามนะฮะหรือว่าถ้าคดีไหนเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาที่จะต้องขัดขวางมาเป็นปัญหาอุปสรรคขัดขวางเนี่ยเราก็จะต้องมา
ครับ
ช่วยกันดู